สุริยันจันทราตราบนั้นจนรักเธอตอนที่348อุมาเข้ามาถึงที่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ประจำรถพยาบาลก็ออกมาพูดเสียงดังว่าภรรยาของอุมาเข้าไปปฐมพยาบาลคนเจ็บโดยที่เธอไม่ได้เป็นหมอการกระทำของเธอนั้นถือว่าเป็นอาชญากรรมและเขายังได้นำคลิปวิดีโอที่เขาได้ถ่ายไว้ให้กับทุกคนดูทั้งยังผลักกนกอุมารู้สึกโกรธมากเขาจึงดึงคอเสื้อชายคนนั้นและบอกให้หยุดพูดจาพล่อยๆถึงภรรยาของเขากนกเข้ามาห้ามอุมาและบอกให้ปล่อยชายคนนั้นไปชายคนนั้นยังบอกอีกว่าเขาจะเผยแพร่คลิปที่กนกทำการรักษาโดยไม่มีใบรับรองทั้งยังพูดกับคนรอบข้างที่มามุงดูว่ากนกอาจจะให้ยาคนเจ็บไปแบบผิดๆก็ได้และควรที่จะหยุดให้บริการรถพยาบาลเคลื่อนที่ด้วยกนกก็สีหน้าเป็นกังวลพยายามจะชี้แจงว่าการรักษานั้นเป็นการรักษาฟรีแต่ชายคนนั้นก็ชักจูงโน้มน้าวให้กับคนที่ยืนฟังให้เชื่อและยังข่มขู่ว่าเขาจะนำคลิปออกสื่อผู้คนก็โห่ตามในสิ่งที่ชายคนนั้นพูดทั้งอุมาและกนกรู้สึกวิตกกังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่มาซีซาหันไปมองทั้งสองหน้านิ่งเมื่อกลับมาถึงบ้านอุมากนกโมซาจิและมาซีซายืนดูข่าวโทรทัศน์อยู่นักข่าวก็บอกว่ากนกทำให้ชีวิตผู้ที่รับบาดเจ็บอยู่ในความเสี่ยงโมซาจิก็ลอบมองสบตากับมาซีซากนกไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสถานการณ์จะกลายเป็นเช่นนี้อุมาก็ปลอบใจให้กนกผ่อนคลายเพราะสิ่งที่กนกทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องมาซีซาก็บอกว่าพวกเราน่ะรู้แต่พวกเขาไม่รู้ว่าพวกเรานั้นเกี่ยวข้องกันอธิบายไปพวกเขาก็จะไม่ฟังอุมาก็บอกว่าพรุ่งนี้เขาจะจัดแถลงข่าวอธิบายทุกอย่างที่เราทำกนกคิดว่าการแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้คงจะเป็นทางออกที่ดีก่อนที่จะโผล่เข้ากอดอุมามาซีซาเข้ามาในห้องหยิบเงินในเก๊ะที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าส่งให้กับโมซาจิโมซาจิก็บอกว่าแผนการของพวกเรานั้นดำเนินไปได้ด้วยดีให้มารอดูว่ากนกและอุมานั้นจะทำอย่างไรต่อไปกนกแต่งตัวอยู่ที่หน้ากระจกมองหาตลับซินดูว่าหายไปไหนอุมายืนถือตลับอยู่ด้านหลังกนกมองผ่านกระจกแล้วหันกลับมากนกก็บ่นเล็กน้อยเรื่องตลับซินดูอุมาก็ทำเสียงสู้ให้เงียบและใช้มือแตะที่ริมฝีปากกนกก่อนที่จะเปิดตลับแต่ผงซินดูแต้มที่ไรผมที่หน้าผากให้ก่อนจะปลอบใจให้กนกไม่ให้กังวลทุกอย่างนั้นจะต้องผ่านไปได้กนกปาดน้ำตาแล้วยิ้มอุมาก็เดินจูงมือกนกออกไป ที่งานแถลงข่าวกนกที่นั่งอยู่ยังประมาอุมาก็เอื้อมมือไปกุมให้กำลังใจกนกอาทิตยายืนอยู่ข้างเวทีทางด้านซ้ายมือของอุมาส่วนถัดไปด้านล่างเวทีนั้นโมซาจิและมาซีซานั่งอยู่ที่โซฟานักข่าวก็นั่งอยู่ด้านหน้าโต๊ะเมื่อกนกพร้อมแล้วจึงได้ลุกขึ้นยืนพร้อมกับอุมากนกขึ้นไปยืนโพเดียมเล่าเหตุการณ์ให้นักข่าวฟังทุกคนฟังสายตาก็จับจ้องไปที่กนกนักข่าวชายหุ่นกระบอกของมาซีซาก็ป้อนคำถามรุกกนกกนกก็ตอบเขาว่าเธอได้ทำในสิ่งที่ควรทำในกรณีฉุกเฉินและเป็นสิ่งที่ทุกคนที่ควรจะทำนักข่าวคนนั้นก็บอกว่าการทดลองของเธอนั้นประสบความสำเร็จแล้วถ้าเกิดผู้ป่วยอาการหนักมากกว่านี้ถึงแม้เธอจะมีความตั้งใจดีแต่ก็ไม่สามารถที่จะช่วยผู้ป่วยได้กนกและอุมาพยายามที่จะอธิบายแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะแต่ละนักข่าวก็ป้อนคำถามสีหน้าของกนกก็วิตกกังวลอย่างมากเมื่อโดนรุกในแต่ละคำถามนักข่าวหุ่นเชิดของมาซีซาลุกขึ้นบี้คำถามแต่ก็เกิดลื่นบนสายไฟอุมาจะเข้าไปช่วยแต่กนกก็ห้ามไว้ว่าเธอเห็นสวิตช์และสายไฟวางเกะกะอยู่ควรที่จะเรียกช่างมาก่อนแต่นักข่าวคนนั้นก็ขอร้องให้ช่วยเขาก่อนเพราะว่าเขาเจ็บหลังอุมาและกนกเข้ามาประคองให้ลุกขึ้นพามานั่งที่เก้าอี้อุมาก็นำน้ำมาให้ดื่มส่วนหมอบารักก็นั่งดูการถ่ายทอดอยู่ในห้องกับหมออีกคนหนึ่ง ฝ่ายย่าและครอบครัวยืนดูข่าวของกนกและอุมาปายันพูดขึ้นมาว่าเรื่องทั้งหมดนี้ไม่เป็นมงคลเพราะสรัตดังนั้นสรัตควรที่จะต้องอยู่ห่างจากลูกของเธอวิทย์ห้ามปายันแต่ปายันก็ไม่ยอมหยุดย่าถึงกับตกใจในคำพูดของปายันสรัตเดินออกจากห้องไปด้วยท่าทางที่หมดอาลัยตายอยากย่าตำหนิปายันว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามสรัตเป็นคนในครอบครัวปายันทำไมถึงไม่รู้จักที่จะเงียบและพูดในสิ่งที่ควรจะพูดปายันก็ตอบกลับไปว่าเธอแค่พูดความจริงและความจริงก็เปรียบเสมือนยาขมก่อนที่ปายันจะเดินออกไปวิทย์เข้ามาประคองย่าไม่ให้ย่าเครียดวิตกกังวล อุมากับกนกช่วยนักข่าวหุ่นกระบอกของมาซีซาแล้วแต่เขาก็กลับโวยวายกล่าวหาว่าชีวิตของเขานั้นตกอยู่ในความเสี่ยงของการได้รับความช่วยเหลือจากคนที่ไม่ใช่หมอจริงๆเมื่อพวกเขาไม่ผ่านเกณฑ์ก็ควรที่จะหยุดให้บริการรถพยาบาลมอเตอร์ไซค์เคลื่อนที่ผู้สื่อข่าวคนอื่นก็ตะโกนสนับสนุนความคิดนี้เพื่อที่จะให้หยุดบริการรถพยาบาลฝ่ายมาซีซาและอดีตสามีที่นั่งฟังอยู่ก็ยิ้มเยาะเมื่อกลับถึงบ้านกนกก็เสียใจที่เป็นต้นเหตุเพราะเธอที่ทำให้เหตุการณ์เป็นแบบนี้ ทางด้านอาภิตาก็โทรมาแจ้งที่จะยกเลิกบริการรถพยาบาลเคลื่อนที่ที่ไม่สามารถจะดำเนินต่อไปได้อุมาไม่อาจที่จะกลั้นน้ำตาตัวเองได้จึงเบือนหน้าหนีแต่น้ำตาก็กลับไหลพรากกนกแบมือรับน้ำตาของอุมาไว้และกำน้ำตาไว้แน่นอุมาเดินเข้าบ้านไปทางน้ำตากนกแบน้ำตาอุมาในมือออกขอโทษที่ทำให้เรื่องวุ่นวายแบบนี้ สุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่349อุมารู้สึกเสียใจมากเมื่ออาภิตาโทรมาว่าเธอได้รับคำขอร้องให้ยกเลิกบริการรถพยาบาลของอุมาอุมาเดินเข้าบ้านไปแล้วกนกยืนมองรูปปั้นพระศิวะกนกเอ่ยว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้แต่ถ้าหากมาซีซาอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เธอจะไม่ยอมปล่อยให้มาซีซาเล่นสกปรกแบบนี้อีกต่อไปเวลาเพียง10 นาทีสามารถทำให้เกิดเรื่องราวใหญ่โตได้ขนาดนี้และเธอจะไม่ปล่อยให้บริการรถพยาบาลเคลื่อนที่ฉุกเฉินหยุดให้บริการอย่างง่ายดายแบบนี้มาซีซาที่แอบยืนฟังด้านหลังไกลๆก็พูดเบาๆว่ากนกไม่มีทางที่จะรู้ว่าแผนของเธอนั้นคืออะไรกนกก้มลงแตะผงซินดูใช้นิ้วโป้งมือขวาแต้มที่จุดแดงขึ้นไปที่หน้าผากเธอบอกว่าเธอเป็นลูกสาวของท่านเธอจะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมด้านฝ่ายอุมาที่อยู่ในบ้านก็ตะโกนเรียกหากนกอาทิตยาเข้ามาก็บอกว่าเขาก็ตามหากนกเช่นเดียวกัน วิทย์พาอาภิตาก็มาในบ้านอาภิตาทักทายย่ากนกก่อนจะเอ่ยกับอุมาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและยื่นซองเอกสารสีน้ำตาลให้อุมากนกเดินเข้ามาและยื่นซองสีน้ำตาลของเธอให้กับอาภิตาได้อ่านก่อนอาภิตาจะบอกกับกนกและอุมาว่าจะต้องพบกับคณะกรรมการการแพทย์ที่จะมีการยกเลิกการบริการรถพยาบาลเคลื่อนที่กนกและอุมาเดินทางมาถึงโรงพยาบาลเพื่อเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการการแพทย์กนกมีสีหน้าเป็นกังวลอุมาก็ปลอบใจก่อนจะเดินจูงมือกันเข้าห้องประชุมนักข่าวและคนที่สนใจเข้ามาฟังอุมากับกนกเดินกุมมือกันลงมาอุมาก็กุมมือกนกเดินลงบันไดมาที่หน้าเวทีอาทิตยาและย่านั่งที่เก้าอี้ด้านหน้าก็ลุกขึ้นหันไปมองตามทุกคนนักข่าวคนหนึ่งก็ตะโกนว่าคนร้ายมาและใบอนุญาตของพวกเขานั้นควรจะถูกยกเลิกอาทิตยาโมโหจะเข้ามากระทืบแต่ย่าก็ดึงมือไว้แตะบ่าให้อาทิตยาใจเย็นๆอุมาและกนกเดินผ่านมาตรงนักข่าวคนดังกล่าวนักข่าวนั้นยังตำหนิไม่หยุดปากอาทิตยาก็ตอบกลับแบบเบาๆย่าทำมือให้นักข่าวนั้นหยุดพูดได้แล้ว เมื่อทั้งสองเดินขึ้นไปที่โพเดียมสีหน้าของกนกก็วิตกกังวลมากเพราะแค่เดินเข้ามากำลังใจก็เสียหมดอาทิตยายกนิ้วโป้งสองนิ้วเป็นกำลังใจให้ย่าก็ยกมือพนมที่หน้าตักส่งกำลังใจให้กนกสามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้อาภิตาก็แนะนำเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมประชุมครั้งนี้กับหัวหน้าโครงการดร.เดปาธิและดร.บารักอาภิตาก็เริ่มเกริ่นเรื่องราวปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนจะให้กนกเล่าถึงเหตุการณ์จริงกนกก็เล่าด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกักอุมาที่ยืนอยู่ข้างๆแตะมือให้กำลังใจพยักหน้าให้กนกใจเย็นๆว่าเขาจะอยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจเสมอดร.เดพาติน้ำเสียงเข้มดุดันคัดค้านและสั่งให้ยกเลิกใบอนุญาตเพราะกนกช่วยชีวิตผู้ป่วยโดยไม่มีใบอนุญาตด้านฝ่ายดร.บารักเสนอแนะว่าเขามีวิธีในการแก้ปัญหากนกควรจะเข้าร่วมหลักสูตรการแพทย์ซึ่งหากไม่ประสบความสำเร็จในภาคเรียนที่1ใบอนุญาตก็จะถูกยกเลิกอุมาเป็นห่วงแต่กนกก็เชื่อว่าเธอสามารถทำได้กนกจึงได้เอ่ยตอบตกลงตามข้อเสนอของดร.บารักอาทิตยาดีใจย่าก็ยิ้มออกมาได้หลังจากการประชุมดร.บารักเดินไปที่รถของเขากนกเดินเข้ามาเรียกเพื่อจะขอบคุณมองเห็นนิ้วชี้เขาบาดเจ็บจึงเดินไปหยิบกล่องพยาบาลที่รถเข้ามาแล้วพันผ้าพันแผลที่นิ้วให้เขากนกก็มัวแต่เอ่ยขอบคุณทำให้ผ้าพันแผลหล่นพื้นดร.บารักก็ก้มหยิบแล้วพันนิ้วด้วยตัวเองบอกกนกว่ามันไม่ใช่วิธีปฐมพยาบาลที่ถูกต้องดังนั้นก็จะต้องไปศึกษากนกจึงบอกว่าเหตุผลนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้เธอนั้นเข้าร่วมหลักสูตรและหวังว่าจะได้รับการฝึกอบรมถ่ายทอดความรู้จากดร.บารักที่บ้านอุมาค้นหาเสื้อในตู้เสื้อผ้าไม่เจอกนกก็ยื่นส่งให้จากด้านหลังกนกช่วยถอดสูทให้พับเสื้อสูทพักไว้ที่แขนแล้วก็มือขวาแต่แขนอุมาบอกเขาว่าเธอต้องการเข้าคอร์สฝึกงานกับดร.บารักเพื่อจะรักษาใบอนุญาตของพวกเราอุมาก็บอกกับกนกว่าการเรียนแพทย์นั้นเป็นเรื่องที่ยากมากแต่กนกก็บอกว่าดร.บารักนั้นเป็นหมอที่ดีและสุภาพอุมาเห็นกนกพูดชื่นชมหมอบารักจึงรู้สึกงอนขึ้นมา